ภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดตรังประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสัญญาณขยายตัวร้อยละ สิบสี่จุดห้า เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนสะท้อนจากเศรษฐกิจด้านอุปทาน การผลิต มีสัญญาณขยายตัวร้อยละ หกจุดเจ็ด และเศรษฐกิจด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย ขยายตัวร้อยละ ยี่สิบสองจุดห้า ดัชนีผลผลิตภาคบริการขยายตัวร้อยละ สิบสองจุดสี่ พิจารณาจากจำนวนผู้เยี่ยมเยือนทั้งหมดเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดสอง ภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมและภัตตาคารเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบสองจุดแปด และปริมาณการใช้ไฟฟ้าในโรงแรมที่พักเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดหก โดยในเดือนนี้มีรายได้จากผู้เยี่ยมเยือนจำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกจุดสาม ล้านบาท ดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหก พิจารณาจากจำนวนปริมาณการใช้ไฟฟ้าในภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ สองจุดเก้า ในขณะที่ดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละลบ สิบสองจุดหก จากผลผลิตยางพาราหดตัวร้อยละลบ สี่จุดหก ผลผลิตปาล์มน้ำมันหดตัวร้อยละลบ สี่สิบเจ็ดจุดสาม และปริมาณกุ้งขาวแวนนาไม้หดตัวร้อยละลบ เก้าจุดหก ดัชนีการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด สะท้อนจากภาษีมูลค่าเพิ่มขยายตัวร้อยละ สี่สิบสี่จุดสี่ และจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ขยายตัวร้อยละ สิบสามจุดศูนย์ และดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ สี่สิบจุดศูนย์ สะท้อนจากการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำขยายตัวร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง และรายจ่ายลงทุนขยายตัวร้อยละ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดศูนย์ ในขณะที่ดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละลบ หนึ่งจุดเก้า จากสินเชื่อเพื่อการลงทุนหดตัวร้อยละลบ หนึ่งจุดเก้า และจำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่หดตัวร้อยละลบ หนึ่งจุดเจ็ด ด้านรายได้เกษตรกรหดตัวร้อยละลบ ยี่สิบสามจุดสาม ตามการลดลงของราคายางพาราและการลดลงของปริมาณผลผลิตยางพาราปาล์มน้ำมันกุ้งขาวแวนนาไม้ ด้านการเงินขยายตัวได้ดีพิจารณาจากปริมาณเงินฝากรวมขยายตัวร้อยละ ห้าจุดสอง ในขณะที่ปริมาณสินเชื่อรวมหดตัวร้อยละลบ หนึ่งจุดเก้า ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อทั่วไปขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดสี่ จากการสูงขึ้นของราคาสินค้าในกลุ่มเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ โดยเฉพาะผลไม้สดเครื่องประกอบอาหารเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์เนื้อสัตว์และอาหารสำเร็จรูปประกอบกับมีการสูงขึ้นของราคาน้ำมันดีเซลและค่าเช่าบ้านเป็นสำคัญสำหรับการจ้างงานหดตัวร้อยละลบ ศูนย์จุดสาม ด้านการคลังรายได้จัดเก็บขยายตัวร้อยละ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ การเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมจากคลังขยายตัวร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่สนับสนุนข้อมูล ติดตามข้อมูลข่าวสารด้านเศรษฐกิจการคลังจังหวัดตรังได้ที่ สำนักงานคลังจังหวัดตรัง ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ที อาร์ จี เฟซบุ๊ก สำนักงานคลังจังหวัดตรัง กรมบัญชีกลาง YouTube กลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัดแอคคลังตรัง อีเมล ที อาร์ จี แอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง สอง จัดทำโดยกลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัด